สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำเครื่องผลิตออกซิเจนแบรนด์ Longfian รุ่น Jay-5AW กันค่ะ ซึ่งตัวเครื่องนี้นะคะ ออกแบบมาเพื่อใช้งานในบ้าน ดีไซน์เรียบหรู กระทัดรัด จัดเก็บง่าย แล้วก็มีเสียงการทำงานที่เงียบ ไม่รบกวนการพักผ่อนค่ะ โดยสเปคเบื้องต้นของรุ่นนี้นะคะ สามารถปรับอัตราการไหลได้สูงสุดอยู่ที่ 0.5 ถึง 5 ลิตรต่อนาทีค่ะ น้ำหนักเพียง 16 กิโลกรัม เสียงการทำงานเงียบเพียง 40 เดซิเบล และตัวเครื่องนะคะ มีไส้กรองแบบ HEPA กรองฝุ่นและแบคทีเรียได้ดีค่ะ จุดเด่นของรุ่นนี้นะคะ มีระบบรักษาความปลอดภัย และสัญญาณเตือนความผิดปกติค่ะ เรามาดูวิธีการใช้งานเครื่องเบื้องต้นกันค่ะ การแสดงผลของตัวเครื่องนะคะ OP แสดงแรงดันเครื่องค่ะ OC แสดงผลออกซิเจนแบบเรียลไทม์ค่ะ O time แสดงเวลาขณะเปิดเครื่องณปัจจุบันค่ะ และ Act Time แสดงเวลาสะสมของการใช้งานเครื่องค่ะ ในส่วนของไฟแสดงการแจ้งเตือนนะคะ PO เครื่องทำงานปกติค่ะ PF ไฟไม่เข้าเครื่องค่ะ แนะนำให้ปิดเครื่องและเช็คปลั๊กไฟอีกครั้งนะคะ LP และ HP แจ้งเตือนเมื่อไฟดับหรือไฟตกค่ะ แนะนำให้ปิดเครื่องและพักเครื่องอย่างน้อย 1 ชั่วโมงค่ะ Low Oxygen และ High Oxygen คือออกซิเจนต่ำหรือสูง เกิดขึ้นได้เมื่อกรณีไฟดับหรือไฟตกค่ะ หรือเกิดจากเครื่องมีอายุการใช้งานที่นานหรือเสื่อมสภาพไปค่ะ อุปกรณ์สำหรับใช้งานนะคะ คู่มือการใช้งานค่ะ กระปุกให้ความชื้นค่ะ น้ำกลั่นทางการแพทย์ค่ะ สายแคนูล่าค่ะ ชุดพ่นยาค่ะ ไส้กรองละเอียดแบบ HEPA ค่ะ วิธีการใช้งานนะคะ เริ่มจากเติมน้ำกลั่นทางการแพทย์ลงไปในกระปุกให้ความชื้นค่ะ ให้อยู่ในระหว่างเส้นแมกกามินนะคะ จากนั้นนำกระปุกให้ความชื้นใส่เข้าไปในช่องของตัวเครื่องค่ะ นำสายซิลิโคนมาเสียบเข้าที่ช่องออกซิเจนค่ะ จากนั้นให้เอาสายแคนูล่านะคะ เสียบเข้าไปที่กระปุกให้ความชื้นทางด้านนี้ได้เลยค่ะ ทำการเปิดเครื่อง ปรับอัตราการไหล และสามารถใช้งานได้เลยค่ะ การใช้ฟังก์ชันพ่นยาของตัวเครื่องนะคะ ก็จะมีเป็นหน้ากากพ่นยาค่ะ กับสาย Connecting Tube นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เติมยาตามที่แพทย์แนะนำได้เลยค่ะ จากนั้นนำสาย Connecting Tube นะคะ ใส่เข้าไปที่ตัวหน้ากากได้เลยค่ะ นำสายอีกด้านนะคะ เสียบเข้าไปที่ช่องสำหรับพ่นยาของตัวเครื่องได้เลยนะคะ จากนั้นทำการเปิดเครื่อง ปรับ flow rate ให้เหลือเพียงแค่ 1 ลิตรต่อนาทีค่ะ จากนั้นเปิดฟังก์ชันพ่นยา และสามารถใช้งานได้เลยค่ะ การดูแลตัวเครื่องนะคะ แนะนำให้วางตัวเครื่องค่ะ ให้ห่างจากผนังอย่างน้อย 1 ฟุตค่ะ เพื่อให้ตัวเครื่องระบายความร้อนได้ดีค่ะ กระปุกให้ความชื้นค่ะ ควรล้างน้ำและเปลี่ยนทุกวันนะคะ ป้องกันเพื่อไม่ให้สะสมเชื้อโรคค่ะ สายแคนูล่า หากสีเปลี่ยนหรือสายเริ่มแข็งแล้ว แนะนำให้เปลี่ยนทันทีค่ะ ควรเปลี่ยน 15 วันถึง 30 วันค่ะ ในส่วนของการดูแลไส้กรองนะคะ 1 จะเป็นไส้กรองแบบหยาบค่ะ แนะนำให้ล้างทุกๆ 7 วันนะคะ หลีกเลี่ยงการโดนแสงแดดค่ะ ต่อมาจะเป็นในส่วนของไส้กรองละเอียดนะคะ แนะนำให้เปลี่ยนใหม่ทุกๆ 6 เดือนค่ะ